โปรแกรมเดือดเอาใจแฟนมวยกันต่อเนื่องสำหรับศึกใหญ่ไตรมาส 3 ศึก ONE ลุมพินี 81 ที่จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 27 กันยายนนี้ โดยเป็นการคืนสังเวียนกลับมาโชว์ฝีมืออีกครั้งในรอบกว่า 1 ปีของ 3A ไก่ย่างห้าดาว เจ้าตำนานมวยไทยวัย 40 ปีจากบุรีรัมย์ มีคิวดวลฝีมือกับอัคราม ฮามิดี นักสู้จอมพลิ้ววัย 25 ปี จากแอลจีเรีย ทั้งคู่จะชกกันในกติกามวยไทย รุ่นสตรอว์เวท สำหรับ 3A ถือเป็นนักสู้ระดับตำนานของประเทศ โดยตลอด 32 ปีที่ชกมวยมา สามารถกวาดแชมป์มาประดับบารมีได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นแชมป์สนามมวยเวทีลุมพินี แชมป์ WBC มวยไทย และแชมป์ประเทศไทย จนทำให้เขาถูกยกย่องเป็นนักมวยไทยที่เก่งที่สุดตลอดกาล ส่วนผลงานในศึก ONE ลุมพินี เจ้าตัวก็ทำได้อย่างโดดเด่น เมื่อเคยสร้างประวัติศาสตร์ครองเข็มขัดแชมป์โลก ONE ถึง 3 เส้น โดยมีแชมป์โลก ONE มวยไทย รุ่นฟลายเวท แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอว์เวท และแชมป์โลก ONE มวยไทย รุ่นสตรอว์เวท และผลงานล่าสุดในศึก ONE ลุมพินี 22 เมื่อ 23 มิถุนา 2566 3A ในวัยขึ้นเลข 4 แพ้น็อกในยก 2 ให้กับพระจันทร์ฉาย พีเค แสนชัยมวยไทยยิม หลังจากไฟต์นั้น เจ้าตัวเลือกที่จะใช้เวลาพักผ่อนอยู่กับครอบครัว รวมถึงไปสัมมนามวยไทยที่ต่างประเทศ ก่อนตัดสินใจกลับมาเก็บตัวอยู่ค่ายมวยซินบีมวยไทยภูเก็ต โดยมุ่งมั่นฟิตซ้อมอย่างหนัก เพื่อเป้าหมายกลับมาสู่เส้นทางประสบความสำเร็จให้ได้ จนถึงตอนนี้เขาพร้อมเต็มที่สำหรับการคืนสังเวียน และรับอาสาดับซ่า อัคราม ฮามิดี เพื่อพิสูจน์การเป็นมวยไทยระดับตำนาน ส่วนทางฝั่งของอัคราม ฮามิดี เปิดตัวครั้งแรกในศึก ONE ลุมพินี 22 เมื่อ 23 มิถุนายน 2566 ได้อย่างดุดัน ด้วยการไล่ต้อนชนะน็อกในยก 2 มวยเก๋าอย่างจอมโหด ออโต้มวยไทย ไฟต์ที่ 2 เจ้าตัวกลับมาสู้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งที่ตัวเองถนัด แต่สุดท้ายต้านทานความแข็งแกร่งของพระจันทร์ฉาย พีเค แสนชัยมวยไทยยิมไม่ไหว ทำให้พ่ายคะแนนไปในศึก ONE ลุมพินี 34 เมื่อ 21 กันยายน 2566 และในไฟต์ล่าสุดในศึก ONE ลุมพินี 66 เมื่อวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมา อัครามสามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาได้อย่างรวดเร็ว ในการต่อสู้กติกามวยไทย เอาชนะน็อกในยกแรก ก้องชัย ไชนดอนเมือง ทำให้ความมั่นใจกลับมาได้อีกครั้ง และในไฟต์นี้ ถ้าเจ้าตัวสามารถล้มสุดยอดฝีมืออย่าง 3A ลงได้ ชื่อของเขาจะเป็นที่รู้จักไปทั่ว และอาจส่งให้เขาได้ไปต่ออีกไกลในสายมวยไทยในระดับโลก เก๋าจะเขย่าสด หรือสดจะบดเก๋า ศุกร์ที่ 27 กันยายนนี้ เดือดแน่นอน แฟนมวยมีความคิดเห็นกับคู่นี้อย่างไร เชิญคอมเมนต์ได้เลยครับ